สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับ วันนี้ก็อย่างที่ตามกล่องที่เราเห็นกันเลย วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า EFREET SCHNEID ตัวนี้นะครับ เป็น หุ่นของภาค กันดั้มยูนิคอร์นแต่จริงๆแล้วมันประวัติมันมียาวกว่านั้น เดี๋ยวไว้ผมทำประวัติเพิ่มให้เนาะทีหลังว่าเป็นยังไงนะจะมีสิ่งรบกวนนิดหน่อยวันนี้ผมย้ายที่นิดนึง พอดีว่าสถานที่เดิมมันไม่สะดวกกำลังย้ายสถานที่ให้มันที่เรียบร้อยเนาะวันนี้เรามาดูกล่องกันก่อนเลยว่าเป็นยังไง หน้ากล่องนะครับจะมี EFREET SCHNEID กับ จิม Semi Striker ตัวนี้เป็น P-Bandai พยายามหาอยู่ <laughs> หาไม่ได้ <laughs> แพงด้วยครับ หาไม่ได้จริงๆ ตัวนี้ตั้งแต่โลโก้แดงเลยเนี่ยนานละ เนาะ นี่ก็ข้างกล่องนะ ก็จะมีตัวหุ่นตอนถือบาซูก้า ตอนที่ action ต่างๆนะครับ ตอนถือดาบคู่แล้วก็มี action base สามารถทำให้บินได้เนาะใส่ action base จะทำเหมือนถ้าเขากระโจนเนาะ แขนก็จะเป็นแบบนี้ สามารถขยับ ball joint อย่างนี้ได้ ขยับอย่างนี้ได้ แล้วก็กิมมิกก็มีพวกเอวแล้วก็ สายเนี่ยมันจะโยกได้ นี่ก็จะเป็นฮีทดาบนะครับ นะก็จะเป็นรายละเอียดของอาวุธประมาณนี้นะ ในส่วนกล่องก็นี่ครับ เป็นหมายเลข 206 อ๋อ ตัวนี้โอเคนะ ใครอยากได้ก็ไปหาดูตอนนี้เพิ่งรีมา ก็อันนี้ประวัติหุ่น ใครอยากดูก็ กดเพาะแล้วดูได้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องข้างในดูกันว่า หุ่นงานประกอบมาแล้วเป็นยังไง เอาละครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ประกอบเสร็จแล้วนะ นี่ก็ประมาณนี้ ตัวก็ประมาณเท่าฝ่ามือได้ <laughs> ฝ่ามือผมใหญ่นะ อย่าไปเทียบเป็นหลัก ก็หุ่นจะเป็นสีออก ชมพูอมม่วงนิดนึงเนาะ ตัวนี้ ตรงนี้ไม่ได้ทำสีนะ ตัวนี้ผมทำเป็นลายนิดหน่อยนะ ในส่วนของตัวหุ่นก็เดี๋ยวเราเข้าตัวหุ่นทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนตามบริบทของเราเนาะ คู่มือนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ Super Hard Alloy Part of Gundarium Alloy ตัวนี้เป็นหุ่นพิเศษนะ ในเรื่องแล้วเป็นหุ่นตัวพิเศษเนาะ คู่มือประมาณนี้ครับ นี่ ก็จะมีด้านหลังประมาณนี้ action ยังไง pose ยังไง มีไกด์สีให้เนาะ เห็นไหม light purple part ข้างในนะครับก็จะมีเหมือนเดิมคู่มือ pose ท่ายังไงให้สวย pose ท่าตามปกติ แล้วก็จะมีเรื่องของอาวุธตรงนี้ ตัวนี้จุกจิกเรื่องอาวุธนะครับเนี่ยตัวเนี้ย คือมันเยอะมากจริง เยอะ <laughs> เยอะจริงๆเนาะแล้วก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ อย่าให้หายเด็ดขาดเลย ตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แผงไม่เยอะ อันนี้กล่องไม่ใหญ่ก็แผงไม่เยอะ สติกเกอร์มีนิดหน่อย ตัวนี้ใช้สติกเกอร์เกือบทั้งหมดเลยนะ นี่ก็คู่มือรายละเอียดต่างๆข้างในเราไม่ได้สำคัญตรงนี้เท่าไหร่ละ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของสติกเกอร์ก่อนว่า แต่ละชิ้นยังไงบ้าง ชิ้นนี้สติกเกอร์นี่กับหัวนี่ ซูมให้ก่อนนะ สติกเกอร์นี่จะมีทั้งหมดนี่ประมาณนี้ ผมได้ใช้ทุกชิ้นนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูระหว่างตัวหุ่นกับชิ้นที่ใช้เนี่ยใช้ตรงไหนบ้างนะ ชิ้นแรกเลยที่ใช้ก็คือส่วนของลูกตานี่ตรงนี้เห็นได้ชัดเนาะ ชิ้นที่2นี่ตรงนี้แทบดูไม่ออกเลยนี่ ส่วนของที่เป็นตัวที่เชื่อมต่อตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับตรงเป้าตรงนี้ ตรงนี้นะครับที่เท้าสองข้าง แล้วก็ด้านหลัง นี่ประมาณนี้ อาจจะมีตกขาดไปบ้างผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่เห็นนะจากที่เห็นแบบโดยกายภาพแล้วก็มีประมาณนี้แค่นี้ ชิ้นส่วนคอพิษนี้แยกสีมานะครับนี่ชิ้นนี้แยกสีมาเดี๋ยวเรามาเข้ารายละเอียดของตัวหุ่นทีนึงนะ ขอตั้งจัดท่าให้เรียบร้อยก่อน เอาละครับพูดถึงตัวหุ่นนี่ตัวหุ่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอาวุธออกก่อนนะนี่ อุ้ยหลุด <laughs> นี่มันหลุดง่ายนะตรงนี้มันหลุดง่ายต้องระวังหน่อยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บฮีดาดให้เรียบร้อยก่อน ใส่ประมาณนี้ชิ้นแค่นี้ชิ้นใสๆอ่ะ เข้าตัวหุ่นครับเริ่มจากหัวลงท้ายหัวนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ท่อนี้จะเป็นท่ออ่อนนะแต่ว่าไม่ได้อ่อนมากไม่ได้อ่อนเหมือนกับของ Master Grade อาจจะ แข็งนิดนึงเป็นพลาสติกที่ว่าอ่อนตัดได้ ส่วนลูกตานะครับเราสามารถถอดกระโดมนี้ออกได้แบบหนึ่งนะนี่ แล้วก็หมุนได้ครับนี่ เราจะหมุนเขาไปทางซ้ายทางขวาให้เขาหมุนเหมือนเป็นแบบ mono eye เนี่ยขยับไปทางไหนก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้แน่นมากนะ บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ล็อกแน่นขนาดนั้น แล้วเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมปุ๊บทีนี้เขาก็จะเปิดประมาณว่ามองหลบด้านข้างนิดนึง ประมาณนี้ คอนะครับเลื่อนได้แค่นี้ไม่เยอะ movement ไม่เยอะแต่ว่าก็สามารถทำ action ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะ ในส่วนคอนะส่วนแขน ตรงนี้ตามที่เขาโฆษณาเลยว่าเขามีกิมมิคตรงนี้นะครับ ยืดได้นี่ เห็นไหมได้เยอะเลยนะ movement length ขาแขนก็จะได้มาถึงประมาณนี้เลย เนาะ แล้วก็ยกขึ้นได้นะครับแต่ว่าตอนยกขึ้นต้องระวังเรื่องของเจ้าพวกฮีตาเล็กๆเนี่ยมันจะหล่นหายได้เนาะ ก็หมุนได้360องศาแน่นอน ตามปกติ เกาะไหล่ขึ้นลงได้ เต็มที่เลยจัด action ได้เยอะ แขนในหมุนได้ประมาณนี้ ข้อศอก ได้เท่านี้ครับ คือประมาณนี้แหละกำลังสวยเนาะไม่ต้องเยอะเกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นออกมาเนาะ แล้วก็ข้อมือนี่ก็เป็นบอจอยหมุนได้ แน่นอน360องศาตามมาตรฐานเนาะ มือจะเป็นมือแบบทรงกลมนะไม่ได้ทรงเหลี่ยม ตัวนี้จะค่อนข้างละเอียดตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาดูตรงกลางครับนี่ หล่นไปแล้วหนึ่ง นี่ หน้าอกนะครับชิ้นส่วนนี้จะเป็นสีแยกทั้งหมด ไม่ได้เป็นการติดสติกเกอร์นี่ขูดให้ดูเลยไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นสี นี่ แล้วก็นี่เอวก็ก้มได้ครับนิดหน่อยก้มได้ไม่เยอะก้มได้แต่ไม่ได้ไม่เยอะแฮะก้มได้นิดหน่อยนะแล้วก็บิดได้แต่บิดได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันติดเจ้าตัวเนี่ยชิ้นนี้ที่ว่าเขาโชว์ว่าสามารถจะ movement ได้ มันก็ไม่ได้ movement ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ นะ โอเคในส่วนเอวแล้วเรามาส่วนที่ขาต่อนะครับกระโปรงหน้า เป็นชิ้นคู่นะครับสามารถตัดแยก เพื่อที่ว่าจะให้มันกางแยกต่างหากได้ผมก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะกระโปรงด้านข้างก็ขึ้นได้ประมาณนี้เพราะติดท่อนนี้ ขาเตะได้นะครับขึ้นในขนาดนี้เลยแล้วก็งอได้ขนาดนี้ งอได้สุดเลยใช้ได้สุดยอด ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ข้อเท้านะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา ขึ้นหลังขึ้นหน้าได้ รายละเอียดที่เท้านะครับนี่ก็โอเคนะนี่ แต่ตัวนี้เป็นหุ่นประเภทภาคพื้นดินเนาะเราจะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมี รายละเอียดที่เท้าเยอะมากนักเนาะ เอาละ <coughs> ทีนี้ด้านหลังนะครับ ขออนุญาตใส่ฮีทดาร์ก่อนในตัวนี้ใส่อย่างนี้นะไหนๆก็ให้ดูแล้วใส่อย่างนี้ ระวังหล่นนะถ้าเป็นไปได้ติดกาวไว้ดีที่สุดมันจะได้ไม่หายคงไม่มีใครเอาออกหรอก แล้วก็นี้ ตัวพ่อไอพ่นนะสามารถทำสีด้านในให้เป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้นะครับตามความชอบเลยตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ ตัวนี้ผมติดสติกเกอร์ไว้เพราะว่าขี้เกียจทำตัวนี้บอกเลยขี้เกียจทำ <laughs> รายละเอียดนะครับรายละเอียดตรงท่อนี้ก็โอเค backpack หลังรายละเอียดสวยเนาะตัวนี้หลุดง่ายไปนิดนึงตรงส่วนที่เป็นอาวุธเนี่ยหลุดง่ายไปนิดนึงเนาะ ด้านหลังเนี่ยโดยเฉพาะตรงที่กระโปรงเนี่ยหลุดง่ายมากตรงส่วนแขนเนี่ยยังแข็งแรงกว่า อาจจะข้อความลึกมันต่างกันนิดหน่อยนี่จะเห็นได้ว่านี้ประกบไม่สนิทนี่ ก็ได้ประมาณนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะไปประกบแล้วประกอบยังไงยังไงนะ สำหรับตัวนี้นะ เวลาเราเปลี่ยน action เราจะมีอาวุธให้นะครับ2ชนิดนั่นก็คือ อันนี้ เขาเรียกว่า Giant Bazooka ตัวนี้ Giant Bazooka ก็จะเป็นทรงนี้เลยติดสติกเกอร์มา รายละเอียดโอเคนะปืนผ่ากลางแต่ว่ารายละเอียดดีมากเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นมือ fix มา ขยับได้นะนี่ขยับเพื่อที่ว่าจะปรับมุมได้แล้วก็ตรงนี้ได้เช่นกัน ตรงนี้ก็ขยับได้ เนาะ ต่อไป เป็นฮีดาดแบบที่เปิดใช้งานแล้วนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ หลดง่ายนิดนึงนี่จะเป็นตรงนี้เล็กๆเล็กจริงๆเล็กเท่ามือเขาเลยนี่ ก็ชิ้นนี้สามารถไปทำสีเพิ่มได้นะให้มันเป็นออกเหลืองๆหน่อยเหลืองๆส้มๆหน่อยมันก็จะดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นเนาะชิ้นส่วนใส ชิ้นนี้ก็โอเคแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของติ่งเนี่ยคุณจะเห็นติ่งเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่เนียนนิดนึงถ้าใคร จัดการเจียออกใส่กาวแล้วก็ให้มันเนียนๆก็โอเคเลยนะ ชิ้นนี้วิธีใส่นะครับ ใส่เข้าไปในมือตรงๆเลยครับนี่ ไม่หล่นนะ ถ้าที่ผมลองเล่นมาไม่หล่นนะ ไม่หล่นนะครับ เนี่ยถือคว่ำก็ไม่หล่น แต่ว่าเราก็ต้องบีบมือเขาแน่นนิดนึงเนี่ย ก็จะประมาณนี้ จะได้ท่าคว่ำนี้ไม่หล่นนะ แต่ถ้าไปเขย่าก็อาจจะหล่นได้ โอเค เดี๋ยวผมจัดโพสท่าแล้วก็เป็นรวมท่าตอนสรุปให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพูดสรุปไปด้วยแล้วก็ว่าให้ดูว่าท่าทางเป็นยังไงนะ ในการใช้บาซูก้านะครับ นี่เหมือนเดิมถอดออกเลย เหมือนกันดั้มทุกตัวเราถอดออกได้ ใส่เข้าไปเลยครับตรงๆแต่ว่าใส่เนี่ยมุมจะเอียงอย่างนี้นะ คือเขาจะไม่สามารถใส่ตรงๆได้ เอียงปุ๊บ ทีนี้เราถึงจะเอียงกลับเข้าไปได้ แล้วก็ ปรับเข้าทรงครับ นี่ ปรับเข้าทรง ตัวนี้ถือบาซูก้าสวยนะ เป็นตัวที่แปลกที่ผมว่าถือบาซูก้าแล้วเขาดูดีนะ ปกติจะไม่ค่อยชอบถือหุ่นถือบาซูก้าเท่าไหร่ นี่ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็สามารถจัดท่าจัดทางให้เขาจับบาซูก้ายังไงก็ได้เนาะ ตัวนี้หล่อนะ พูดถึงว่ามันหล่อนะ ผมชอบความหล่อเขาเหมือนกัน ตัวนี้ผมไม่ลืมให้ดูนี่ ตัวนี้ใช้การเชื่อมต่อแบบรุ่นใหม่ HG เสียบเข้าไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปทั่วๆเนาะ อ๋อ ตัวนี้ผมลืมบอก นี่ เห็นช่องด้านข้างนี้ไหม ตัวนี้สามารถใช้คู่กับอาวุธของ ซาคุ2หรือตัวอื่นได้หมดเลย คุณแล้วแต่อยากจะใส่อยากจะไหนอันไหนก็สามารถเอามาใส่ได้ ของ UC สามารถเล่นด้วยกันได้หมดนะครับ แล้วก็จะเห็นโพสในภาพนะ จะเห็นว่าเหมือนบางชิ้นเนี่ยเขาจะมีการเอาดาบออกเหมือนว่าใช้จริง นะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ค่อยมาเล่ารายละเอียดทีหนึ่ง เอาล่ะ ผมได้ฐานมาแล้ว เป็นฐานเดิมที่เราเคยเห็นใช้กันเนาะ เป็น Action Base มาตรฐาน นี้เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ตรงๆ ปั๊บ เข้าไป ปึ๊บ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  ก็ประมาณนี้ โดยรวมประมาณนี้ เนาะ แต่ Action Base ถ้าใส่ตรงๆนี่ เขาจะเอียงอย่างนี้ เขาจะไม่ตรงเป๊ะนะ เขาจะเอียงอย่างนี้ นะ ดาบหล่น ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมถ่ายดูรอบๆให้ดูแล้วก็มาสรุปกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับ ก็สรุปเนาะ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือหน้าตาเขาดูดี แล้วก็การขยับเขาค่อนข้างได้เยอะ เยอะถึงเยอะมากเลยนะ แต่ ในการที่เขาขยับได้เยอะก็มีข้อเสียตามมาด้วยนั่นก็คือ เขาจะหลุดเป็นชิ้นๆได้ง่าย อย่างเช่นพวกใบมีดเนี่ยตามตัวเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ยนะ ใบมีดตามตัวเนี่ย มันสามารถหลุดได้ง่ายมากเลยนะ คุณจับแบบจับนิดหนับหน่อยก็คือสามารถหลุดออกมาได้เลยเนาะ ก็ระวังหายกันด้วยนะ ใครซื้อไปเนี่ย ใบมีดเนี่ยตามตัวเนาะ ก็อย่าเล่นเยอะ ก็คือเล่นอย่างเงี้ย เอามีดออกสักอันคู่เดียวก็พอ ผมแนะนำว่าให้เอามีดออกแค่คู่เดียวสักจุดหนึ่งเอาสักคู่หนึ่งเนาะเวลาเล่นเนี่ยมันจะได้หายมันจะได้ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอะไรตัวนี้หายากมากจริงไม่มีตอนนี้เพิ่งรีมาเห็นคนตามกันเยอะอยู่พอสมควรเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับรายละเอียดดีมาก ดีมากเลยรายละเอียดค่อนข้างดีแล้วก็สวย เนาะจับทำสีให้มันมีมิติขึ้นมานิดนึงเนาะทำสีตัดขึ้นมาหน่อยก็น่าจะดูดีขึ้นเยอะเลย เนาะใครมีเวลาทำสีก็จัดไปเลยครับเนี่ยด้ามเปลี่ยนด้ามแล้วก็จัดการเหลาด้ามให้เรียบร้อย ว้าวสวยแน่นอน เนาะ ตัวนี้ก็ข้อเสียหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของหลุดง่ายอย่างเดียวครับม่วงขึ้นมาหน่อยก็น่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยไม่มีอะไรเลย จริงๆเป็นตัวที่ผมหาข้อเสียได้ยากมากนอกจากว่าเขาหลุดง่ายเนี่ยพวกอาวุธเนี่ยมันหล่นง่ายมันหลุดง่ายแค่นั้นเองแล้วก็มันเกะกะขวางทางไปหมด แค่นั้นเลยที่เหลือก็คือไม่มีข้อเสียเลยครับ ในส่วนที่ทำสีก็ เลือกได้ครับอยากทำไม่ทำแล้วแต่ความต้องการเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นรีวิวสั้นๆอันนี้ไม่ได้ยาวมากเนาะเพราะว่าตัวนี้รายละเอียดไม่ได้เยอะแล้วก็ ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายเหมือนอย่างพวกซีรีส์อื่นๆนะ ตัวนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยกดไลค์กดแชร์กันเนาะให้มีคอมเมนต์มาได้ก็จะได้มีคนเห็นกันเยอะๆเนาะตัวนี้ก็ ผมก็ตอนนี้ channel ก็มาถึง150กว่าแล้ว ดีใจด้วย ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กันด้วยนะครับนะผมยังหาทางอยู่ก็น่าจะลงคลิปทุกวันจันทร์แล้วก็วัน ศุกร์ไม่ก็เสาร์นะ2วันนะจะล็อกประมาณนี้เนาะ ก็รอดูตัวต่อไปในวันจันทร์เนาะว่าจะเป็นอะไรน่าจะ สั้นๆเหมือนกันไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ก็จะเป็นตัวที่เอามาคั่นเวลาเพราะว่าโปรเจกต์วูนวาดผม ว่าถือว่าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวูนวาดที่ทำไปแล้วเป็นยังไงนะ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับก็มีเท่านี้ ดูเท่ๆกันไปตัวนี้ ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ถ้าคุณชอบสาย หุ่นพิเศษ ตัวนี้ต้องมีแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฉยๆกับหุ่นที่เป็นเนี่ย แบบนี้ไม่ชอบหุ่นซีออนก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่อาจจะชอบหุ่นสั่ง Federation มากกว่านะตัวนี้ก็ แล้วแต่ชอบครับ แต่ถามว่าหายากไหมตอนนี้ก็หายากนิดนึง <laughs> เก็บได้เก็บนะ ซีรีส์นี้ก็ รีน้อยมากแล้วจะมีตัวหนึ่งเกล่าซูลูตัวนั้นผมหาไม่ได้เลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะหามาได้ก็มารีวิวนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ